โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับเข้าสู่เกม World of Warships ของเราในคลิปนี้นั่นเองนะครับและคลิปนี้ของเราก็อยู่กับ World of Warships Review วันนี้ถึงคิวนะครับ Missouri tier 9ของผมนะครับซึ่ง Missouri tier 9ของเรานะครับก็ติด skill ผู้การเป็นประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือเป็นสายแท้งนั่นแหละเป็นมาตรฐานของเรือประจันบานนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับคุณผู้ชม Equipment ของเราก็ติดเป็นประมาณนี้นะครับเน้นความแม่นยำแล้วก็ติดเป็นเตาแก๊สนะครับหันปืนไวนะครับเพราะฉะนั้นเรือลำนี้ก็จะไม่ได้เล่นเป็นสายปืนรองนะครับแต่จะเน้นเป็นปืนหลักถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วปะเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า let's go ไปกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมมา รอบนี้ Missouri ของเราเจอกันกับชาวแก๊ง Missouri ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันนะครับแล้วก็เลือดเขาเยอะกว่าผมพอสมควรนะครับแสดงว่าน่าจะเป็นแบบสายติดธง e-sport นะครับนะก็สูตรเดิมของผมนะครับเดี๋ยวผมตรงยาวมาก่อนนะครับปืนเรือลำนี้นะครับเป็น caliber เดียวกันกับ Iowa นะครับนะเป็นคลาสในสายวิจัย tier 9นะครับแล้วก็เป็นเรือที่มีกิมมิคนะครับในส่วนของเรื่องของการใช้เรดาร์นะครับถ้าเป็น gameplay ก็คือเรดาร์นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น พวก Economic Bonus อะไรพวกนี้ก็ได้เท่าเดิมแล้วนะครับอันนี้มันเป็น Missouri เวอร์ชันใหม่นะครับไม่ใช่แบบเป็น Missouri เวอร์ชันแรกสุดนะครับที่แบบว่าเราจะได้บวกเปอร์เซ็นต์นะครับตังเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับนะวันนี้เราไปกันแบบสบายๆนะครับคุณผู้ชมมารีวิว Missouri กันนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสแบบดันเข้าไปแล้วกดเรดาร์หรือเปล่านะครับนะก็ช่วงแรกนะครับเรือลำนี้นะครับเรือ tier 9ของเราก็เราจะเล่นเป็นสไตล์แบบไอโอวาเลยก็ได้นะครับโดยการแบบหลอยยิงเขานะครับระยะยิงมาตรฐานของเราถือว่าใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาของผมก็คือผมจะยิงมันโดนหรือเปล่า นะครับแล้วยิงโดนอย่างเดียวไม่พอนะครับไม่แน่ใจด้วยว่ายิงไปเนี่ยกระสุนมันจะเด้งออกหรือเปล่านะครับนะคือมันมีหลายแบบเขาเรียกว่าอะไรหลายแบบดวงเหมือนกันนะครับนะหลายโมเมนต์เหมือนกันที่กระสุนอเมริกาของเราเนี่ยจะยิงโดนแล้วยิงเข้าแล้วเข้าห้องเครื่องเขานะครับนะมันมีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่ว่าโอกาสมันค่อนข้างยากเพราะว่ามันเป็นปืน caliber เล็กนะครับอย่างน้อยมันยังแบบมันยังได้ buff มุมเจาะอยู่นะครับมันก็ยังมีโอกาสที่แบบจะยิงใครเขาเข้าอยู่นะครับ ตรงยาวมานะครับฝั่งนู้นเป็น ชิรายุสึใช่ไหมชิราซึยุนะครับนะเป็น tier 7นะครับอันนี้เป็นห้อง tier 7นะคุณผู้ชม Missouri ตรงยาวมาแล้วนะครับแล้ว speed เรือมาค่อนข้างไวด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมเล็งรอตรงนี้เลยนะครับ เป็นจอร์เจียนะครับ จอร์เจียติด speed นะคุณผู้ชม ตรงมาแล้วนะครับ มี slow life ไหม ไม่ slow life นะครับ เป็นกระสุน AP นะครับ สาดไปเลยครับ เฮ้ย เล็งไกลไปป่ะ เล็งไกลไป เรือมันเร็วขนาดนั้นป่ะ เอ้า เรือมันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ชุดแรกยิงไม่โดนนะครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมเล็งใหม่ครับ ลูกพี่ จอร์เจียก็เป็นเรือปืนดีนะครับ ปืนแม่นเลยนะครับ แล้วก็ เรือไวนะครับ เพราะว่าพี่เขามี speed boost นะ หันข้างให้เพื่อนผมพอดีนะครับ ยิงเป็นกระสุน AP ต่อเนื่องนะครับ เล็งเป็นช่วงหน้าเรือเขา แนวกระสุนค่อนข้างกระจายด้วยนะครับ ชุดนี้ โดนบ้างมันโดนลูกเดียวอีก2ลูกเด้งออกนะครับ เดี๋ยวเบรกถอยก่อนนะฮะ เพื่อนผม spot ไม่เจอแล้วนะครับ เราอยู่มุมนี้เราก็จะยิง cross ได้เฉพาะตัวที่มันอยู่ไกลๆไปฝั่งนู้น มาแล้วนะคุณผู้ชม speed มาแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะรอดไปได้นะครับ แต่จัดแล่นตรงมาแล้วนะครับ ยิงได้นะครับ ยิงได้นะครับ จัดแล่นนะ ตรงยาวมาเลย คุณผู้ชมยิงไปเลยนะครับ เป็นกระสุน AP นะ แนวได้อยู่นะครับ สวยงาม เอาปืนพังไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอโหลดอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็เพื่อนผมยังเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเขาหายไปก่อนไหม ผมค่อยกดเรดาร์นะครับ เพื่อนผมยังยิงได้อยู่นะครับ ติดไฟไป ยังโหลดอยู่สวยงามครับ ตุยเย่ไปละ สวยงามสวยงาม ถอยมายาวๆเลยนะครับ แล้วก็ จอร์เจียนะครับวนกลับมาเอาปืนลองยิงใส่ผม เป็นสายปืนลองนะลำนี้นะครับ เล็งเป็นประมาณนี้เป็นกระสุน AP นะครับ โดนครับพี่ชาย โอเค สวยงามครับ ได้ damage อยู่ 12,000 damage ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ด้านหน้ามาแล้วนะครับ ก็เพื่อนผมตรงยาวไปนู่นแล้วนะครับ แล้วก็จอร์เจียมาอยู่ฝั่งนี้แล้วด้วยนะครับ แอบก่อนนะครับ สาดต่อไปไหมเพื่อนหรือยังไงนะครับ เพื่อนผมสาดต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็มีกระสุน AP ยิงใส่ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม กระหน่ำต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นกระสุน AP เหมือนกันนะครับ ยิงโดนนะครับ แต่ว่ากระสุนเด้งออกหมดเลยนะ สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม เหลือเป็นแมสซานะครับไกลๆแล้วก็น่าจะเป็นแมสซาที่ยิงผมนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวเราเล่นลายนี้ไปก่อนเลยนะครับนะ สวยงามนะ สวยงามชุดเมื่อกี้สวยงาม ริพันโตตรงมาแล้วนะครับ เพื่อนผมเคลียร์ได้ใช่ไหม หันปืนไปนะครับ หันปืนไป โอ้เรียบร้อยโอเคสวยงามงั้นก็หันกลับมานะครับฝั่งนี้เป็นฮิปเปอร์นะครับ สูตรเดิมนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราหล่อยิงเขามุมนี้เลยนะครับ หันปืนไปครับพี่หันปืนไปโอเค ฮิปเปอร์ตรงมาแล้วนะครับก็เล็งยิงเป็นประมาณนี้ลองดูก่อนนะครับเล็งต่ำนิดนึงนะครับจังหวะเขาอยู่เทิร์นนะ โดนครับพี่17,000นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมมันยิงเข้าห้องเครื่องเขาอ่ะมันมีโอกาสอยู่แต่ส่วนใหญ่อ่ะกระสุนเรามันจะขึ้นเป็น penetrate มากกว่านะครับผมอาจจะต้องเล็งต่ำกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับยิงใส่พวกเรือลาดตระเวนพวกนี้นะครับเนี่ย หันข้างขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนเรายังไม่ตุยนะครับเชอร์บอกซ้ำไหมเพื่อนหรือจะให้ผมซ้ำเรียบร้อยครับสวยงามเข้าห้องเครื่องตุยเย่ไปเลยนั่นหน้ามาแล้วนะครับเป็นนากาโต้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจริงๆเราตรงเข้าไปอัดเขาก็ได้นะครับแต่เรายิงตรงนี้ไปก่อนนะคุณผู้ชมช่วยเพื่อนเราก่อนนะครับ หลอยยิงเลยนะครับ หักเรือขึ้นไปนะ แนวน่าจะพอได้อยู่ไหม พอได้อยู่ครับคุณผู้ชมนะครับขึ้นไปแต่ว่าเป็นขึ้นแบบเอียงๆนะครับ นี่นะคุณผู้ชมนะครับเข้าดาดฟ้าเรือเขาก็จะได้ damage ประมาณนี้ ตรงมาแล้วนะครับนากาโต้เพื่อนผมไม่น่ารอดนะครับนะ ดันเข้าไปก็มีโอกาสตุยเยสุนะครับ อันนี้คือหักเรือขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ slow นะครับ หักเรือขึ้นแต่เป็นขึ้น slow นะครับยิงต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชมถ้านากาโต้มันยังไม่เข้ามาฝั่งนี้ผมจะยิงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก่อน แนวได้อยู่นะครับกระสุนทะลุนะครับ เบรกเรือแล้วนะ นอตแคลเพื่อนผมตัดสินใจตรงมาเลยนะเดี๋ยวจะยิงได้อีกสักชุดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะครับอีกสักชุดหนึ่ง เป็นกระสุน AP นะครับแล้วก็ด้านหน้ามาแล้วนะครับนากาโต้นะเดี๋ยวผมหันปืนไปนะครับ น่าจะโดนอยู่ไหมเฮ้ยไม่โดนว่ะเลี้ยวขึ้นไปขนาดนั้นอ่ะยังเข้าอยู่นะครับ2ลูกนะครับได้ damage อยู่ โอเคคุณผู้ชมถึงเวลาละนะครับเดี๋ยวหันปืนไปทางด้านหน้าเลย จัดการตรงเข้ามาเลยนะครับ ผมเล็งรออยู่นะนากาโต้นะครับเดี๋ยวหันหน้าตรงยิงเขาเลยนะครับนะเป็นสไตล์เดียวกันกับ มอสควานะครับยิงใส่เขาก่อนเป็นกระสุน AP นะครับเล็งเป็นช่วงหน้าเรือเขาพอดีห้องเครื่องไม่เข้านะ เล็งยิงใหม่นะไปกันต่อ ห้องเครื่องยิงไม่เข้าต้องเล็งระดับน้ำพอดีเลยนะครับ แนวได้แล้วนะคุณผู้ชมผมตรงมาเลยนะครับ ไปยิงมันจ่อๆนี่แหละนะครับ เข้าห้องเครื่องหน่อยนะพี่ อ้าวกระสุน AP โอ้โหอย่างกระจาย สวยงามเข้าห้องเครื่องตุยเย่ไปโอเค ด้านข้างมีหลอยผมมานะครับแล้วก็ซ้ายมือผมเป็นแวนการ์ดนะครับตรงยาวมากันต่อนะ รอบนี้ดีๆเพื่อนเราเล่นค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเพื่อนผมตุยเย่หมดแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะพยายามหลอยเขานะครับนี่หลอยไม่ได้นะครับ ก็ตรงไปเลยนะครับ เพื่อนผมพยายามแบบหลอยยิงนะครับ หลังก่งหลังเกาะแต่ว่าตอนนี้คือผมมีปัญหานะครับผมเจอเป็น 2-1 นะครับนะก็เดี๋ยวให้เพื่อนผมช่วยแล้วกันเพราะว่ามีอึนชอนนะครับฝั่งนี้อีกลำหนึ่งเอ้ยไม่ใช่อึนชอนนี่หว่าลืมไป มันเช่นนะครับ เรือเยอรมันใช่ไหมนะตกใจนึกว่าเป็นเรือ tier 10โหหันหน้าตรงมาเลยว่ะ คุณผู้ชม มันหันหน้าตรงมาเลยว่ะ อ๋อ มุมปืนหลังพอได้อยู่บ้างแต่ก็ไม่ค่อยดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวผม slow เบรกเรือนะครับ โดนต่อเพื่อนผมไปลูกหนึ่งนะครับ กดซ่อมเรือแล้วนะครับ เป็นกระสุน AP ยิงไปแล้วติดนะครับ แต่ยังได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเบรกเรือยิงตรงนี้ก่อนนะครับออกไปมากไม่ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตุยเย่นะครับ ปืนรองผมยิงไปก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม คือปืนมันมีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเล็งเป็นระดับใต้ป้อมไหมเผื่อจะเข้าแวนการ์ดนี่มันยิงใต้ป้อมเข้าไหมลองดูก่อนนะครับ หันข้างพอดีโอเค หันข้างพอดีครับพี่ สวยงาม จุดพลุเรียบร้อยนะครับโหลดไวขึ้นแล้วคุณผู้ชมไปลุยกันต่อ เพื่อนผมไม่รอดแล้วนะครับดีๆไป โอเคโหลดไวขึ้นนะครับก็ยิงเข้านะครับ ตุยเย่ไปเลยได้เหรียญ Confederate นะครับ ไปลุยกันต่อ ด้านหน้ามาแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราเลี้ยวเรือขึ้นนะครับ ตอนนี้คือผมหันข้างให้เขาเลย ห้าวจัดเลย เอ้ามันยิงผมไม่โดนว่ะเอ้าแตกซะ ห้องเครื่องมันอยู่ตรงไหนวะนะ ยิงโดนเต็มๆนะครับแต่ว่ายิงไม่เข้าห้องเครื่องเขานะครับปืนรองเขาเริ่มสาดแล้วนะครับมิซูรี่ปืนรองนะครับคุณผู้ชม ติดไฟแล้วปืนรองผมยิงสวนเขาอยู่แต่ยิงไม่โดน ตามมันอีกทีนึงเพื่อนกระสุน AP โอเคสวยงามเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะครับ เรือมิสซูรี่นะ หลักๆก็เรายิงเป็นกระสุน AP ตลอดเวลานะครับ ตลอดกาลแล้วก็ตลอดไปนะครับ ยิงใส่ เรือประจันบานเขาก็ยังพอจะแบบยิงเข้าห้องเครื่องเขาอยู่นะครับ แต่อาจจะต้องแบบเล็งให้ดีหน่อยนะครับ แล้วก็กระสุนของเรานะครับ ก็เป็นกระสุนย้อยนะครับ ตามสูตรของเรามันก็พอแบบยิงขึ้น penetrate ได้อยู่แหละนะครับ ผมว่านะในมุมเนี้ยนะครับ ก็พอที่จะแบบเล่นได้อยู่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามรับชมรีวิวนะครับ กับเจ้าเรือมิสซูรี่นะครับ tier 9ของเรา ครั้งหน้าเป็นเรือลำไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมได้นะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วนะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับ